สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Thanachot Kongnok ชื่อเล่นชื่อไนท์ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนโยธินบำรุง แผนการเรียนวิทย์คณิต ห้องเรียนพิเศษมุ่งสู่โรงเรียนทหารครับ เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าสี่ ผมชอบและถนัดในการเล่นกีฬาฟุตบอลและฟุตซอล เพราะช่วยฝึกความมีวินัยและการทำงานร่วมกันเป็นทีมครับ ความสามารถพิเศษของผมคือ การเล่นกีฬาฟุตบอลและฟุตซอล ผมเล่นมาตั้งแต่เด็ก ทำให้มีทักษะด้านการทำงานร่วมกันเป็นทีม ความมีวินัยและความอดทน ผมยังชอบฝึกซ้อมและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพราะเชื่อว่าความพยายามจะทำให้เราดีขึ้นในทุกวันครับ เหตุผลที่ผมอยากศึกษาต่อในสำนักวิชาศึกษาศาสตร์ วิชาเอกพลศึกษา มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เพราะผมชอบเล่นกีฬาฟุตบอลและฟุตซอล กีฬาทำให้ผมมีวินัย รู้จักการทำงานร่วมกันเป็นทีม และเห็นคุณค่าของสุขภาพ ผมจึงอยากนำสิ่งที่ได้จากประสบการณ์ของตัวเองไปสอน และเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆ รักในการออกกำลังกายเหมือนผมครับ